สวัสดีครับช่องบ่าวด่อนคนโก้มาเลยพี่น้อง วันนี้เราเฮ็ดหม้อคือเก่าแล้วครับ เฮ็ดหม้องต่อจากคลิปที่แล้วครับซื้อหม้องมาเฮ็ดใหม่ครับว่างครับช่วงนี้ครับ ปลาก็บ่ถึกหม้องครับพี่น้อง นี่บ่าวด่อนก็มาสู้หม้องคือเก่าครับ เป็นหม้องยามครับหม้องที่ลึกครับหม้องลึกเหรอครับ ก็มีสิบแปดเส้นสิบสามตาครับ แล้วก็เก้าเส้นสามสิบตาครับ เก้าเส้นนี้เขาเอาเบอร์สามสิบครับ สิบแปดเส้นนี้เขาเอาเบอร์สี่สิบ อันนี้คือสอบกระปูครับพี่น้อง มืออื่นก็ได้วานเขาครับมืออื่นครับ นี่เขามาสู้มองน้ำกันครับพี่น้องครับ สู้มองครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ อันนี้สิเป็นม่อง เก้าเส้นครับ อยู่อีกเส้นหนึ่งครับ อันนี้ คือสิบแปดเส้นครับอยู่อีกอีกเส้นหนึ่งครับ เวลาเขาสู้เขาก็มาประกบกันนะครับสู้เขาครับ ไปครับไปเบิ้งเขาสู้น้ำกันครับพี่น้อง นี่บ่าวดอนกับเฮ็ดมองไปเบิ้งครับพี่น้อง บ่ได้บอกบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไป ตามที่เห็นแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดคือบ่าวดอนก็ได้ครับ มองสองสั้นนี่ก็มันคือกันครับพวกปลาใหญ่ครับ เพราะว่าเป็นปลาเปาะปลาลิง ปลาโจกนั่นแหละครับ พวกปลาใหญ่ สิบกิโลลงมาครับบางที่อาจจะได้สิบกิโลขึ้นก็มีครับมองสองสั้นครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งบ่าวดอนสู้มองนั่นกันครับ ไปครับพี่น้อง นี่ก็ไม่สู้ครับนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสองสามสี่ ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ไม้เขานี่ความยาวเก้าสิบเส้นครับ ว่องสิบแปดเส้นเขานับ เก้าตาครับ แล้วก็ เก้าเส้นนี้เขา นับสิบแปดตาครับ นี่คือไม้แทกเขาครับ
โยคีเยี่ยมชม
นี่ครับพี่น้อง เป็นบ่วงครับ ครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับบ่วงแปดเส้นนี้สิบแปดเส้นนี้เขานับเก้าตาครับ นับเก้าตาแล้วก็ มอง เก้าเส้นนี้เขาก็นับสิบแปดตาครับ มันจะได้เสมอกันพอดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ด สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ครับพี่น้อง นี่แหละครับบ่าวดอนครับ สู้มาได้ส่ำนี้ครับมีคนถือกล้องให้ครับ นี่แหละครับ นี่คือทุ่งนาบ่าวดอนครับนี่ก็คือสระ ที่บ่าวดอนเอาปลาน้ำโขงมาปล่อยไว้ครับนี่ครับ มีปลาคั่ง ปลาเอิน ปลานิ่นนะครับปลานิ่นสมักเป็นปลานิ่นครับปลานิ่นน้ำโขงครับ มันพวกลูกปลานิ่นมันจะหลายครับพี่น้อง นี่คือสระของบ่าวดอนครับ ครับมองเขาครับมอง สองสั้นครับสิบแปดครับเก้าครับ ความลึกของมองสิบแปดเส้นกับสิบสามตาครับ เก้าเส้นนี่ก็สามสิบตาครับ ระยะการสู้ก็คือ เราจะนับตาครับพี่น้อง ตาใหญ่ เก้าตาครับ ตาน้อยจะสิบแปดตาครับ ความยาวของ ป้อมเนี่ยครับความห่างของป้อมนี่อยู่ประมาณเก้าสิบเซนครับ เก้าสิบเซนครับพี่น้อง บ่าวดอนก็ ถ่ายคลิปก็เต็มที่ไปเลยครับ ถ่ายเองผู้เดียวครับพี่น้อง บ่าวดอนก็มาบอกได้นั่นนี่ครับผู้ใดเฮ็ดมองสองสั้นครับ จะเฮ็ดตึกก็ได้ครับตึก เฮ็ดมองตึกธรรมดาก็ได้ครับ ตึกธรรมดาก็คือ มอง ตื้นๆแล้วครับ ด้านหลังก็ ด้านหลังก็ เก้าเส้นข้างหน้าก็สิบแปดเส้นครับใส่เฮ็ดเฮ็ดมองตื้นครับ แต่เขาจะเฮ็ดมองไหลธรรมดาก็คือ มองด้านหน้าก็คือสิบ แปดเส้นนี้เขาตัดที่เก้าตาครับ มองเอ่อ เก้าเส้นก็อยู่เศร้าตาครับ มองไหลธรรมดาครับพี่น้องสองสั้นครับ สู้กับสู้ง่ายๆครับเราจะไปถนัดยักป้อมแบบใดครับให้มันอยู่ครับ ความห่างกับ ป้อมกับเก้าสิบเส้นครับ สิบแปดเส้นนี้เขานับ เก้าตาครับ แล้วก็ เก้าเส้นก็เขาก็นับ สิบแปดตาครับ มันจะได้ระยะกันเดียว ระยะเดียวกันพอดีครับ ปันล้านกันแล้วครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ